ละครสั้นเรื่อง สวัสดีปีใหม่ ไปรับชมกันเลย โอ้ยต้องรีบกลับบ้านแล้วเนี่ย ขอกลับบ้านก่อนเวลา10 นาทีได้ไหมคะ ได้ครับ ขอบคุณมากเลยค่ะ รีบเดินกลับบ้านก่อน โอ้ยไม่มีวินด้วยวินไม่มาเลยซอยนี้ ซอยวินประจำซอยอยู่ไหนล่ะ โอ้ยไม่มีซะด้วย ต้องเดินขาหอบขาแห้งไป เบื่อจริงๆ เหนื่อยจริงๆนะเนี่ย ทำอะไรกันอยู่ อิจฉาคนที่ อยู่จังเลยนะ แหม กลับมาแล้วก็ดี ไปเปลี่ยนชุด ให้เข้ากับธีมสดใส หาทำอะไรกันอะไม่เป็นไรหรอก อ้าวโบ ไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดให้เข้ากับธีมสดใส ฉันงงอะ ว่ากลับบ้านมาฉันกลับบ้านมาแบบ ต้องมาอาบน้ำฉันไม่ได้พักเลยอะ ฉันเลือกเป็นตัวนี้ละกัน โอเคธีมสดใส ปะ เดี๋ยวเราจะไปฉลอง วันปีใหม่ที่ร้าน ปิ้งย่าง ว้าว ปะ มาเดี๋ยวแม่ขับเอง แม่รู้ทางของมันว่ามันไปทางไหน โอเค ปะ พร้อมไปละ1 2 3ไปเลยหวังว่าเราจะไม่เสียระหว่างทางนะ ยังไม่ได้ซ่อมเลยเนี่ย โอเคไม่เสียดีจัง เว้ยฝ่ามาเลยเหรอเนี่ยคุณ โอ้ยไม่เป็นไรหรอก40วะ โดนถ่ายไหมเนี่ย อุ้ยเกือบไปแล้วคุณ มาทางนี้เหรอ ทางนี้แหละ ก็ขึ้นอันนี้แค่นี้ก็ถึงแล้ว สักแป๊บเนี่ยแต่จะถึงแล้วนะ นี่ถึงแล้ว คุณไม่คิดถึงการกลับหน่อยเหรอ โอ้ยมันไม่พังหรอกจ้า ใช้น้ำมันไปตั้งเยอะเนี่ย โอ้ไม่เป็นไรหรอก นี่ไง เดี๋ยวมากินกันเลย สั่งได้เลยนะตามใจชอบ แหมโมเดลกับพ่อจัดเต็มกันเลยนะ โมเดลระวังอ้วนนะนั่นไขมันเยอะมาก ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ แม่ค่ะหนูกินอิ่มแล้วค่ะ แม่ก็กินอิ่มแล้วเหมือนกัน ผมก็กินอิ่มแล้วครับ รอพ่อด้วยสิคุณ กินของหวานจนเพลินเลยนะ เดี๋ยวเรามาจุดพลุกัน แม่ซื้อพลุอยู่แต่พ่อจุดนะ แม่จุดไม่เป็น โอเค มา พ่อจะจุดแล้วนะ 1 2 3 สวัสดีปีใหม่ และเราจะส่งท้ายปีเก่าด้วยการจุดพลุในเกมกันค่ะ ว้าว เที่ยงคืนแล้ว สวัสดีปีใหม่นะทุกคน 2024 แล้วจ้า โห รู้สึกเวลามันผ่านไปเร็วมาก ปะ จุดพลุเสร็จแล้วแต่พ่อยังมีอีกนะ พ่อจะจุดให้ดู 1 2 3พ่อมี3กระบอกเลย 1 2 3 ปัง ว้าว สวยมาก สวยมาก ขอแคปก่อน สวยจริงๆเลย ปัง ว้าว อีกสักอัน เตรียมถ่ายเลยนะ ปัง ปัง ว้าว เท่สุดๆ สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ ว้าว เดี๋ยวผมจะสอนจุดพลุ และใครรู้สึกกับปีนี้บ้าง เรามาเริ่มชีวิตใหม่ เริ่มต้นใหม่กันดีกว่า ด้วยปีนี้นะคะ โอ้โอ้โอ้เราขึ้นรถไม่ได้ ตายแล้ว ต้องเดินกลับ แต่เราก็ได้ชมพลุกันค่ะ คนสงสัยไหม อันนี้ตอนสงสัยละครหลังคลิปนะคะ เนี่ย พลุมัน ตอนเด็กๆเราเคยสงสัยนะว่าพลุอ่ะ มันจะถึงฟ้าไหม แต่ความจริงมันแบบ มันได้แค่นี้เองเหรอ มันยังไม่ถึงก้อนเมฆนะคะ โอเค ปะ รถเสียเหรอเนี่ย โอ้ย จะบ้าตาย แล้วรถมาเสียอะไรตอนเนี้ย คนจะกลับบ้านเนี่ย เนอะทุกคน คนจะกลับบ้านแล้วมันรถเสีย มันงงมากเนาะ ไหน เดี๋ยวผมขอลอง คุณกับเด็กๆตามผมมาแล้วกันนะ จะกลับได้ไหมเนี่ยคืนเขาดาวเนี่ย โอ้ยขับไม่ได้ เสียดายจริงๆโบกรถโบกรถ อ่ะเฮ้ย พ่อ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย และ ปีใหม่หรือยังอะ ตายเร็วเราหลับข้ามปี โอ้ย ทำไงดี เราหลับข้ามปี จะโชคร้ายไหมเนี่ยเน่แม่ โมเดลหลับหมดเลยหลับกลางถนน เสี่ยวรถมาชนจังเลย หลับตรงนี้เลยเหรอ แล้วฉันสงสัยแล้วฉันตื่นมาคนเดียวนี่อาจจะ ตี 2ตี 3ตี 4ตี 5ก็ได้ โอ้โหจะเช้าเลยขนาดนี้ ปกติไม่เคยตื่นเช้าเลยนะ ตื่นเช้าได้ก็ครั้งนี้นี่แหละ ไม่มีใครคิดจะตื่นหน่อยหรอครับ โห รถมาเสียวชะมัด และยังไงผมแม็กเกอร์ก็สวัสดีปีใหม่กับ พี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนขอให้ปีนี้มีความสุขและประสบความสำเร็จเยอะๆนะครับเฮงๆรวยๆครับ ขอบคุณครับ